เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมแกกันไลคนเดิมครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น
เขาก็บอก
Minecraft ไฮพิเบลกันเหมือนเดิมครับซึ่งวันนี้คนที่ว่ามาเล่นด้วยก็คือภูมาคนเดียวคนเดิมนะ
เอิมเดี๋ยว
โอเคไหนไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว โอเคนี่ครับ โอเคถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมพร้อมที่จะรับชมกันแล้วท่านก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคเราก็มากันที่ตาแรกเหมือนเดิมเลยนะซึ่งเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวให้ให้ใคร defense ดีพูมา
แต่เลย
เดี๋ยวให้ผม defense ดีกว่านะแล้วให้ภูมาไปบวกแนะนำไม่เอา invis ไปบวกนะ
มีทองไหมขอทองหน่อย
ไม่มี
โอเค เห็นถืออยู่เลย
ฮะอะไรไม่มี ไม่มีอะไร
ทอแร่
โอ้ยมันไป เงื่อยดิเออ ผมผมมีเทคนิคเทคเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือให้เราทำเป็นแบบว่าหลังคาไว้ด้านบนนะเพื่อเป็นการแบบว่าการเขาหย่อน ที เอ็น ที มาจากข้างบนนะ
เอาอะไรวะบักเฉย บักบักเอิ่มทัดสีแดงมา
เฮ้ยแดงมาเหรอ
โอเคจีจี
ไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอก
แพ้ก็บ้าแล้ว
โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนเราก็มากันที่ตาที่สองเลยนะซึ่งเตียงแดงก็แตกไปแล้วนะเพราะสีแดงไม่มีคนนะ
เกมที่สอง
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เซิร์ฟเปิดก็อาจจะเงาเงาหน่อยนะ คนเล่นอาจจะเงาเงานะ
เดี๋ยวดู
ซึ่งเดี๋ยวอู้ตานี้ ตานี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ของโปรดวะ เดี๋ยวผมน่าจะบิดเปลเพชรก่อนนะ โอเคเราไปกลับได้แล้วโอเคครับถึงเรียบร้อยเลยนะ ซึ่งเตียงไซยันอย่าอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปซ่ากับทีมเขานะ
เดี๋ยวเพิ่งไปซ่าดีกว่าเราควรเติมฟาร์มที่บ้าน
เอาภูมา
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเขาเขาเล่นเกมบอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อแถบซื้อแถบไว้ดีกว่านะซื้อกุชาไว้ก่อนเลย กงเกาะอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อืม อุ้ยแล้วผมจะซื้อดาบเอาภูมาเอาซื้อมาให้พอดีซื้อเกินมา
เอิมสีเขียวมาแล้วเอิมทัศกัดด้วย โอเค
อ้าว เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
อืมอืม โอเคสีเขียวแพ้ ซื้อ ซื้อแทร็ปเลยซื้อซื้อซื้อแทร็ปอันใหม่ซื้อแทร็ปอันใหม่ เราต้องซื้อแทร็ปอันใหม่นะ นี่ข้อดี
โห
ข้อดีของการซื้อแทร็ปนะ
แต่สีเขียวมันก็โหดเหมือนกัน
อุ้ย ไปซื้อไอ้นั่นทำไมวะ สีสีอะไรแตกเมื่อกี้ ไปบุกไปบุกเขียวเลยไหม เขียวรู้สึก
โอเค ล่วงหนึ่ง
ฮะ
ล่วงหนึ่ง
แล้วว่าเขียวมันรู้สึกลุกลานนะ
แต่เขียวมันมาแล้วระวังระวังด้วยนะเราระวังมันนะ
โอเคเตรียมเตรียมคัดคนนะเตรียมคัดคน โอเค
ว่าอีกอีกอีกสี่หนึ่งมันจะไม่มานะ
ผมว่าโอเค
โอเค
มาก็เลยเดี๋ยวรอทีทีไปยัด
โอเคตกไปหนึ่ง
เดี๋ยวรอทีทีไปยัดบ้านมันนะ
หนึ่งหลังปล่อยไหมมีที่ขุดไหม
อ่านี่เตียงแตกเรียบร้อยจีจี
ปล่อย
ภูภูมา defend ต่อเลย defend ต่อ
ได้ได้คือคือ defense ทั้งทั้งเกมเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยว ดี defend ช่วงช่วงต้นเกมก่อนช่วงต้นเป็น ช่วงต้นเกมต้อง defend นั่ง
แล้วว่า defense อันนี้ดีแล้วนะสามชั้นอะ
เออเมื่อกี้
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหาสีเคไหม
เมื่อกี้เราเราทีนทียัดบ้านเขียวลูกเดียวมันก็ร่วงเลยนะ
อะไรเหรอ
เอาสักห้าชั้นนะ มันต้องเอา ที เอ็น ที สักสองก้อนอ่ะ
ชั้นเลยเหรอ โอเคแล้วแต่
ใช่มัน มันต้องเอา ที เอ็น ที สักสักสองก้อนอ่ะถึงมันถึงมันจะบึ้มบ้านเราได้ การเล่นแบบโนสตองครับ
ไอ้คือโนสตองวะ
ไม่ขาดทุนครับ <laughs> ประสบการณ์การเล่นอันโชคโชนมา
ประสบการณ์ไม่มีวันใดที่เราจะได้มาพบเจอ
ตามจริงแนะนำไม่ซื้อกระจกนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปยึดบ้านอุ้ยอุ้ยเขียวเขียวมาตัวนึงเขียวมาตัวเขียวมาตัว
ซ่าเหรอ
เขียวซะ
หนึ่งนะ
เฮ้ยมันมันจะมาหย่อนเทียนทีมันจะมาหย่อนเทียนที มันน่าจะเล่นแผนเดียวกับเรา
พี่
ใครใครแตก
เอ็มมันนั่นแหละ
โอเค
มันมันเขียนอะไรวะในแชท
มัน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 จะเขียนเลย
ไม่เทียนทีเหรอ
อุ๊ยตีไฟตีไฟอย่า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 ตีไฟเราปล่อยให้ไฟติดไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หนึ่ง
พูมาโอเค มาเลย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 ไอตัวนี้มันเล่นกากเราจำได้ มันเล่นกากก็คือมันเล่นไม่เก่งไง
และ จริงจริง จริง
แตกไหม
เย่ เอ็มมันแตกมันแตกมันแตก
โอเค เมื่อกี้ลืมโดแอปเปิลทองนะ
เอ๊ดีนะที่เรากันเตียงไว้เยอะ ไม่งั้นคงแตกไปแล้ว
ผมเอาแอปเปิลทองมาไว้ตรงนี้ดีกว่า
ตาย
เออเราบอกเลยว่าว่าคนกันไว้เยอะ บุกไม่ได้เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราควบควบสองบ้านเลยนะท่าน
แต่นะแต่
อืม
สีอื่นเสียวเสียวสีอื่นมาสีอื่นมาเออ
โอเคได้ได้สี่ก้อนแล้วผมก็พอใจ โอ้ยเหมือนนักแข่งเลย ไปบุกไปบุกเลยเหรอ เตรียม ที เอ็นที
ตกอีกแล้ว
เตรียม ที เอ็น ที ไปยัง
เหลือสามสีแล้ว
โอ้ยเป็นแมวเลย <laughs> กูมาไม่ต้องรีบรีบก็ได้ รีบฟัดดิ
ทัดฟาร์มก่อนนะเดี๋ยว เออเรา
ไม่เราเราเราถึงบ้านมาแล้ว
โอเค ไปไหมเอ็มเอ็มอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ็ม ปลาปลาปลาเอ็มปลาปลาชั้นหน้ากับมันก่อนนะอย่าพึ่งไปไหมไปไหม
โอเค รู้ว่าเตียงมันกันด้วยเลย เฮ้ยเชือก เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องแบบว่า คูมาเอาที่ขุดแรงๆไปเลย
เอาที่ขุดทองไปแล้วที่ขุดทองมันขุดเร็วที่สุดแล้ว
ไม่ไม่ที่ ที่ที่ขุดเพชรมันจะเร็วกว่ามันมันจะเร็วกว่าในการขุด obsidian คูมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไป พี พี แล้วคูมาขุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล่อมัน โอ้มันเล่นลูน่าด้วยวะ <laughs> คีย์บอร์ดตกโต๊ะอีกแล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้
โอ้ตีโคตรไกลเลยรู้นะตีโคตรไกลเลย
ไม่ไม่ได้อยู่ที่ลูน่ามันมันอยู่ที่ว่ามัน พี พี ได้ด้วย เดี๋ยว ที เอ็น ที ยัดแล้วก็เอานู่ตามแล้วเราลงไป พี พี กับมันนะ เรารู้พวกนี้มัน
โอ้ขอทองหน่อย
ไม่มี เรารู้นายเล่นเก่งแต่ขอโทษเราเล่นเก่งกว่า อุ้ยมันมันมันเล่นโหดมันเล่นโหดจริงอะ มันไม่ได้โหดแบบกากๆอะ
แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้โหดมันตีไกล
ไม่ไม่มันโหดมันโหดมันโหด คนที่ตีไกลอะมัน
เล่น
เราว่าลูน่าไม่ได้ตีไกลนะ มันไม่ใช่โปรมัน
แล้วแต่มุม แล้วแต่มุมมองคน
แต่คูมาชอบ
บางคนคิด
คูมาก็ชอบคิดด้านลบนะ
ดีบางคนไม่ไม่ร้าย
เออคูมาก็ชอบคิด
อุ้ยคัดได้
คูมาก็ชอบคิดด้านด้านลบนะ
โอเคเราอยู่
เดี๋ยวรออัพชั้นเนี่ยไหมนะ แน่ก่อนอะเพราะว่าดูทรง
แรง โคตรแรงอ่ะ ไหวปะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆยากอะ
โอเคนะ จริงจริงจริง เออเออผมว่าทำไมมันรู้สึกแปลกๆถ้าเกิดสมมติมีเสียงรบกวนไม่ต้องสงสัยนะผมลืมปิดพัดลมนะ <laughs> ปกติผมจะใส่
ตายโง่
โอเค โอเค
มาแล้วนะมันมาแล้วทัดมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วเหรอ ผมก็กวน
ระวังด้วยระวัง เงินมันไปไหน
เขียนบ้านผมฝนก็ตกนะ
ออกจะหมด
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเหรอ
อุ้ยทำไมต่อต่อบล็อกโคตรรัวเลย แตกครับเตียงแตกเรียบร้อยครับ ฝีมือมันโหดมากอะ เราได้ชุดไหนไหมภูมายิงซุ่ม เฮ้ยปล่อยปล่อยดิเออปล่อยให้สีฟ้ามันตีมัน นี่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 ก่อนระวังระวังระวังมาตีระวังมาตี โอเคจะมาคว้าแตกเรียบร้อย
ไป
ไปไป
โอเค
อย่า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 เพิ่งไปต่อเตียงฟ้า ปล่อยให้ควาตีก่อน แล้วเราไปเล่นลอยนะ ระดับนี้ครับเขาเล่นลอยอย่างเดียวครับ <laughs> แปลว่า ตามที่ผมคิดว่าเตียงเตียงฟ้าก็น่าจะกันด้วยออบเดียนเหมือนกัน
สีน้ำเงินโหดจริงสีน้ำเงินโหดจริง ไปไปฟ้าก่อนไปฟ้าก่อน เอาคว้าก่อน น้ำเงินมันโหด ต้องเก็บไอ้เอาคว้าก่อน ไม่เป็นไรที่สองก็ยังดี
เอาความมันก็เล่นโหดอยู่นะ ไม่เป็นไรเอา
แม้ไม่ได้ที่หนึ่งแต่อย่างน้อยก็ได้ที่สอง
ไม่ได้ที่สองอย่างนั้น
คือคือของ ของของมันโอพีมาก
ของสีอะไรโอพี
เอิมคือเอิมไอ
เฮ้ยทำไมทำไมมันตกสูงอ๋อมันใช้ยาจำ บูด
อยู่ไหนวะ ไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แต่ผมสงสัยอยู่อย่างทำ
โอ้
ทำไมพูม่าไม่ใช้ลูน่า
sharpness อ๋อโอเค sharpness ได้ละ
ผมเน็ตอัพตั้งนั้นแล้ว
อควาอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ต้องสนอาคว้ากันกันกันก่อน เฮ้ย
คือ คือเสียอควาคือคือเสียอความันมาคืออความันโหดด้วยของของมันโหดด้วย
มันอะ มันอะว่าควาไม่ใช่เหรอ
อควาอควานั่นแหละ
ไม่เอา
รู้อะ
เดี๋ยว
เพราะมันมันเดินทางเยอะมากเลยมันเดินทางโคตรไกลอ่ะ เออลืมอัพก่อนเลย
เดินดีๆไม่เป็นครับ เออให้ไอ้ใช้ฝีมือหน่อยอุตส่าห์ฝึกมา
อันมันก็ดีกว่าไอ้ไอ้เซิร์ฟบางเซิร์ฟเลย
ไม่เป็นไรเราตัด <laughs> ตัด เฮ้ยทำไมเมาส์ทำไมคีย์บอร์ดชอบร่วงผมชอบทำคีย์บอร์ดร่วงนะ โต๊ะก็โคตรแคบเลย อืม ว่า เฮ้ยสีฟ้ามันอยู่ใกล้ๆเรา มันอยู่ใกล้เราขนาดนี้ได้ไงวะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ มันอยู่ใกล้ๆกับสีเราเลยเนี่ย
ได้ได้เก็บมันมาเล่าไหม
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกลาง
ตายแล้ว
ผมรู้แล้วจะไปฟ้ายังไงดี อืมอืม ฮ่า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  เดี๋ยวผมเอาที่ขุดไปดีกว่านะ ผมผมน่าจะลืมซื้อแท็บไว้แน่เลยคุณผู้ชม
รู้สึกมันเงียบๆอ่ะ
เจ๊
อึดเลยคอมโบตั้งนานตีทีเดียวโดนตีทีเดียวตาย
อืมเดี๋ยว
คอมโบแทบนิ้วหัก คือตอนนี้ต้องการ emerald อ่ะ
ระวังมันซื้อยาอินวิมามากับเรา หวังว่ามันคงจะไม่เห็นนะ ผมไม่กล้ากด เอฟ ห้านะผมผม
สีน้ำเงินไปสีน้ำเงินมา สีน้ำเงินมา
โอเคเรามาบ้านน้ำเงินแล้ว เออน้ำเงิน
เราเรากลัวเรากลัวความมันได้ที่หนึ่งอ่ะ
เอ๊ะเฮ้ยกันด้วย obsidian กันด้วย obsidian เหรอ
ตก
เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ยมันกันด้วย obsidian เหรอผม ไม่ได้แล้ว
เคยอมแพ้
พูดอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม ตึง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  โอเคนะ ทำไมมันดูเงียบเงียบจังวะ ผมลืมเปิดพัดลมนะมันก็เลยเงียบครับ
มันดูเงียบ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้
น่าจะไม่เกี่ยวนะ
ช่วงและอย่างช่วงช่วงนี้ก็ไม่ไลฟ์ด้วยนะเพราะว่ามัน นะ
เรียน
เรียน
เดี๋ยวก็เรียนเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็ก็ต้องมาทำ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 
เพราะผมว่า และอย่าง และอย่างผมว่าน่าจะไม่ไลฟ์อีกเลยนะจนกว่าแบบว่า ช่องจะจะหลายซับจริงๆนะ เฮ้ยมีคนไปนะพอไป
ไปไหม
มีคนไปนะพอมาบ้าน
โอเค
เดินตกว่ะ
โอ้สีเสียความมันโหดจริงอะ
เดินตก จริงจริงจริง เดี๋ยวผมต้องแบบว่าต้อง ต้องเอาที่ขุดแรงๆมาแล้ว ถ้าสู้มันตัวต่อตัวไม่น่าได้ แต่ว่าลองเช็ค
เออเราต้องใช้วิธีนั้นแหละ
วิธีไหน เปิดโปร
เราจะผสมนุนตูด
อ้าวเจ้าแตก
จี
เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่หนู <laughs> มันน่าจะยิงวิบไปแน่เลย
เอาขอฆ่าสักตัวหนึ่งได้ไหม
โอ้ไม่มีบล็อกเลยไม่รู้จะขึ้นไปยังไง มีวิธีอยู่นะวิธีแบบวิธีคนฉลาด นี่ วิธีคนฉลาดครับ เฮ้ยเสียว่าเขากำลังเขากำลังบุกเมืองอย่างสนุกเลย
จี
โอเคนะครับ
โดนปาไฟบอลไประวังไฟบอลด้วยนะอันตราย
ใช่ใช่ แต่ผมว่า โอ้เกียวฟ้าอยู่ตรงนี้เอง ถูกง่ายเลย แต่อย่าลืมนะฟ้ามันเล่นโหดมาก เอาเอานี่ทิ้งไปเลย มา เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปขุดมา พอพอเตียงมันแตกผมผมก็โอเคแล้ว โอเค พอถึงปุ๊บหนีก่อนเลยหนีก่อนเลย โอ้คุณผู้ชมผมผมอาจชนะก็ได้นะ คุณมานั่งดูอยู่ไหมดูอยู่ไหม
ดูอยู่
ถ้าทางก็ช่วยส่งข่าวมาหน่อยนะ โอ้หวังว่าคงจะไม่เดิน เดินตรงรูตกนะ แต่ผมว่าผมผมแพ้แน่ ผมว่ามันพวกมัน พี วี พี กันเก่ง ใช่ เก่งมาก แต่ไม่เป็นไรครับเราเราก็ได้สะสมดังใจแล้วนะก็คือเตียงมันแตกเรียบร้อยนะ บอกแล้วไง อุ้ย อย่างอย่างเยอะเลยอะ เดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อของซื้อแกล็บอะไรเรียบร้อยนะ อืมอาจอาจจะเงียบๆหน่อยนะตอนนี้ เพราะแบบว่ามันมันมันตึงมากเลยนะ แล้วก็ซื้อแกร็บ ซื้อแกร็บมาเยอะๆแล้วเราก็เล่นหนีครับ คูมาช่วยช่วยส่งข่าวด้วย
อืม ตอนนี้เหลือหนึ่งเหลือ
เดี๋ยว โอเคเหลือเหลือหนึ่งกันหมดเลยใช่ไหม ผมต้องคอยให้ภูมาส่งข่าวให้นะอย่า
นี่โอเคสิโอเคโอเคสู้กันแล้วสู้กันแล้ว
เนอะเดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้สีเขานะในการ นั่งจิบชา โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยผมผมเห็นแล้ว
โอ้ยเออสีสีสีฟ้าเหลือเหลือหนึ่งหัวใจอ่ะ
สีฟ้าเหลือหนึ่งหัวใจ อาควา
โอเคสีฟ้า
อาควา เดี๋ยวผม
ควาเออ
ผมตามไปเลยเลยดีกว่าแต่ว่ามันน่าจะกินแกล็บอะ
โอเคมันกินแก๊ปแล้ว โอเคจีจี
โอเค แต่เพิ่งจีจีดีเรายังไม่แพ้เลยนะแต่ผมว่าได้ได้ได้ที่สองเนี่ยไม่เป็นไรที่สองกอง ผมไม่ลกครับไม่ลกไม่ลก นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยยัดมัน จริงๆอะ <laughs> เดินตกตายครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมติเขียนยังไงกับวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย